วน หิน AURALITE ยี่สิบสามเนี่ยถ้าเรามองเขาด้วยสายตาเปล่าเราก็จะเห็นแร่ธาตุซึ่งเป็นควอตซ์ amethyst ซิทรีนนะคะซึ่งอยู่ในหิน AURALITE ยี่สิบสามแต่ยังมีอีกยี่สิบแร่ธาตุค่ะซึ่งต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องเข้าไปในออร่า AURALITE ยี่สิบสามนะคะเราจึงจะสามารถมองเห็นแร่ธาตุเหล่านั้นค่ะคือแร่ธาตุไททาไนต์ คาคอกซิไนต์ เลพิโดโครไซต์ อาชอยต์ ฮีมาไทต์ แมกนีไทต์ ไพไรต์ ไพโรรูไซต์ โกล ซิ